เทศบาลนะครับ ยังไม่รู้ว่า ที เค Park เราเปิดบริการ และ ที เค Park เรามีอะไรบ้าง ทุกวันนี้จะเห็นเฉพาะแค่รูปร่างของอาคาร ยังเข้าไม่ถึงข้างใน จริงๆแล้วเนี่ยเรามีการปรับปรุงใหม่ แล้วก็มีหนังสืออยู่หมื่นกว่าเล่มนะครับ ทางด้าน ที เค Park ไม่ใช่แค่หนังสืออย่างเดียวที่จะเป็นจุดเรียนรู้นะครับ เรายังมีทั้งคอมพิวเตอร์นะครับที่บริการให้เด็กๆ แล้วก็รวมถึงในส่วนของห้องดูหนังห้อง home theater แล้วก็ทีนี้เราจะมีหนังดีๆ โปรแกรมดีๆ เราก็จะบอกอีกทีหนึ่งจะกำหนดนะครับผม ต่อไปศูนย์เรียนรู้แห่งนี้จะไม่ใช่เป็นแค่เป็นอาคารที่ยังไม่รู้วัตถุประสงค์ต่อไปนี้ ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้ ที่มีชีวิตนะครับผม รวมถึงด้านหลังนี่อีกหน่อยก็จะมีบ้านบอลนะครับ ที่จะให้อยากให้เด็กๆเนี่ยเข้ามาเล่นใช้บริการ รวมถึงพ่อแม่ที่นั่งรอเด็กๆก็ได้มีมุมหนังสืออ่านหนังสือไปเพื่อหาความรู้กันไป ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่า ที เค Park แห่งนี้เรา จะมีเริ่มเปิดบริการอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราปิดด้วยสถานการณ์ที่เป็นโควิดนะครับผม เราก็จะมีการแจ้งกันให้ทราบอีกทีหนึ่งครับ
โอเคนะ
ยังยังไม่ทราบเลยครับกำหนดการเพราะสถานการณ์โควิดก็อยากจะให้
ให้ให้คลี่คลายขึ้นมา
ในในในส่วนของพอมันมีสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็จะมีการปรับปรุง เพิ่มขึ้นมีเวลาที่จะเรียบเรียงหนังสือ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็จะมีการจัดกิจกรรมเนี่ยผ่านอ่า YouTube ผ่านออนไลน์อยู่ทุกๆสัปดาห์เราจะมีกิจกรรมอยู่ครับ
ในการส่งเสริมเยาวชนและก็นักเรียนในพื้นที่ครับในการใช้พื้นที่ ที เค Park
คือต่อไปนี้เนี่ยอยากจะให้มีการจัดกิจกรรมหรือว่าทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับโรงเรียน สามารถโรงเรียนเองสามารถจอดรถแล้วก็เข้ามาเพื่อเรียนรู้ในในห้องสมุดแห่งนี้นะครับ แล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์ว่าเราเองทุกวันนี้ก็จะมีการจัดทำบัตรสมาชิกบ้างเพื่อ เป็นสมาชิกแล้วก็เสียสมาชิกรายปีในการยืมหนังสือ เพราะว่ายืมหนังสือตอนนี้นราธิวาสบางทีเราไม่เคยรู้เลยว่า ห้องสมุดแห่งนี้สามารถยืมหนังสือกลับไปได้ ถ้าถามทุกวันนี้ร้อยคนเนี่ยรู้จัก ที เค Park จริงๆแล้วยังไม่ถึงสิบคน ผมเองก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์แล้วก็อยากจะให้ห้องสมุดแห่งนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากจะให้เปรียบพอๆกันกับ ที เค Park ที่กรุงเทพมหานครนะครับ รวมถึง ที เค Park ที่ยะลา เราอยากจะขับเคลื่อนให้ให้ทันกัน ไม่ใช่ว่า ที เค Park ของเราถูกทอดทิ้งครับ
วิทยาพลภักดีค่ะตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบญนาที พานเคนค่ะ เจ้าหน้าที่ธุรการค่ะ
วิสัยทัศน์ในการสร้าง